สวัสดีค่ะ พบกับหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหมวยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าการเลือกซื้อที่นอนนะคะ ต้องเลือกซื้อแบบไหนให้เหมาะกับเรานะคะ inbox กันมาแตกมากนะคะ ว่าแบบที่นอนปีนังของเราเนี่ยมีที่นอนแบบไหนกันบ้าง เอ๊ะมันจะมีแบบสปริงหรือจะซื้อแบบไหนดีวันนี้นะคะ หมวยก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะสำหรับการเลือกซื้อที่นอนให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเยอะนะคะสำหรับที่นอนหลักๆนะคะ ก็จะมี สาม ขนาดด้วยกันก็คือ สาม ฟุตครึ่ง ห้า ฟุต หก ฟุตนะคะสำหรับ สาม ฟุตครึ่งเนี่ยจะเหมาะกับคนที่นอนคนเดียวนะคะ หรือว่าที่นอนสำหรับเด็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากเลยขนาดไซส์กลางๆนะคะ เป็นไซส์เล็กต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไซส์ ห้า ฟุตนะคะ ซึ่งไซส์ ห้า ฟุตเนี่ยก็จะนอนสำหรับ หนึ่ง คนก็ได้นะคะ หรือว่า สอง คนก็ได้ หรือว่านอนคนเดียวก็สามารถนอนดิ้นได้สบายเลยนะคะ ตัวนี้นี่ก็จะเหมาะกับคอนโดมิเนียมนะคะ หรือไม่ก็พวกอพาร์ตเมนต์เขาก็จะนิยมใช้กันนะคะสำหรับขนาด ห้า ฟุต ต่อไปนะคะเป็นขนาด หก ฟุตนะคะ ซึ่ง หก ฟุตเนี่ยก็จะนอนได้ สอง คนเลยสบายๆนะคะสำหรับใครที่มีครอบครัวเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีเด็กมีลูกอะไรอย่างนี้นะคะก็ หก ฟุตเนี่ยก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวด้วยค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะเพื่อนๆที่นอนปีนังของเรานะคะ สามารถสั่งทำที่นอนแบบ customize ได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น เจ็ด ฟุตที่เขาแบบใช้นอนกับโรงแรมระดับ หก ดาวนะคะ หรือไปจนถึง เก้า ฟุตเลยที่แบบว่าอยากจะนอนทั้งครอบครัวเป็นเตียงเดียวกันก็ได้เลยนะคะ หรือว่าแบบว่าเป็น customize แบบเป็นที่นอนกลมๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นที่นอนแบบที่ลูกค้าอยากต้องการให้แบบว่าเหมาะกับตัวเองได้เลย ซึ่งที่นอนปีนังของเราเนี่ยก็จะสามารถสั่งทำให้ลูกค้าได้เลยค่ะ พอพูดถึงสเปคที่นอนนะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบ สับสนว่าที่นอนเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทมากเลยใช่ไหมคะ แต่หมวยอยากจะให้เพื่อนจับหลักแค่สองหลักเลยก็คือที่นอนเนี่ยมีสปริงแล้วก็ยางนะคะสำหรับสปริงเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือนุ่มเด้งค่ะสำหรับยางนะคะ จุดเด่นของมันก็คือแน่นนะคะ เหมาะกับคนที่แบบว่าปวดหลังบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะและสำหรับสปริงนะคะก็จะแบ่งเป็น สอง ประเภทด้วยกันค่ะก็คือสปริงแบบธรรมดานะคะ แล้วก็สปริงแบบ pocket spring นะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้จะให้ความนุ่มเด้งเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าตัว pocket spring เนี่ยจะให้ความนุ่มกว่าปกตินะคะ เพราะว่าใครที่ชอบแบบไปนอนโรงแรม ห้า ดาวใช่ไหมก็ที่นอนเขาเนี่ยคือที่นอนเขาจะแบบนุ่มเด้งนะคะแล้วก็แบบว่านอนแบบจมอะไรอย่างเงี้ยก็คือสำหรับใครที่ชอบแบบนุ่มเด้งนะคะ ก็แนะนำเป็น pocket spring ไปเลยนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆเลย ทีนี้นะคะก็มาต่อที่นอนยางกันบ้างค่ะ ซึ่งที่นอนยางนะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือแน่นค่ะสำหรับใครนะคะ ที่แบบว่าชอบนอนแข็งๆนะคะ แบบไม่ชอบนอนยุบๆก็จะแนะนำเป็นที่นอนยางเลย แต่ซึ่งที่นอนยางเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดมากๆนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะชอบแน่นมากแน่นน้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบแน่นมากหน่อยเนี่ยก็จะเป็นที่นอนยางอัดค่ะหรือเรียกกันทั่วไปว่าจะเป็น ที่นอน พี ยู Retain Foam นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะให้ความแน่นมากนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลัง แล้วตัวนี้ก็จะเน้นไปทางที่นอนสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะกับผู้สูงอายุด้วยค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับใครที่ชอบที่นอนแบบแน่นแบบปานกลางนะคะ หมวยก็จะแนะนำเป็นที่นอนแบบยางพาราค่ะ ตัวนี้จะให้ความยืดหยุ่นได้สูงนะคะ แล้วก็ลดแรงกดทับนะคะ ก็คือตัวนี้ก็จะเน้นเป็นที่นอนสุขภาพเหมือนกัน แล้วก็ผู้สูงอายุก็ใช้งานได้เหมือนกันค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นที่นอน Memory Foam นะคะ ตัวนี้ก็จะคุณสมบัติใกล้เคียงที่นอนยางพาราเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตัวนี้ก็จะให้ความนุ่มลึกกว่านะคะ เพราะตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่นอนสุขภาพด้วยนะคะ ที่แบบว่ารองรับกระดูกสันหลังได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ พิเศษไปกว่านั้นก็คือตัวที่นอน Memory Foam นะคะ เขาจะมีผ้าไมโครเจลนะคะ ที่ทำให้เราหลับสบายขณะนอนนะคะทำให้เราแบบไม่ตื่นง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เย็นสบาย อันนี้หมวยชอบมากเลยนะ เป็นที่นอน Memory Foam ที่ทุกคนแบบว่าใฝ่ฝันแน่นอนค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการรับประกันที่นอนนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อที่นอนปีนังของเราไปนะคะ เราก็มีการรับประกัน ห้าถึงสิบ ปีเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็แล้วแต่ที่นอนที่ลูกค้าเลือกซื้อด้วยนะคะ แถมจุดบริการของเราเนี่ยก็มีให้ลูกค้าทั่วประเทศเลย ลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ ว่าที่นอนของเราเนี่ยก็จะได้รับการประกันตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ หมดแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ พอที่จะนึกออกกันบ้างหรือยังว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับที่นอนแบบไหนกันแน่นะคะ แต่ถ้าถามว่าที่นอนแบบไหนดีที่สุดสำหรับเรานะคะ หมวยก็ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าการนอนไลฟ์สไตล์การนอนของแต่ละคนเนี่ยคือไม่เหมือนกันนะคะ ทางที่ดีที่สุดนะคะ หมวยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้มาทดลองนอนที่นอนของจริงที่ร้านที่นอนปีนังนะคะ ซึ่งก็มีหลายสาขาให้บริการนะคะ ภายใน เจ็ด จังหวัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ฉะเชิงเทรานะคะ เชียงใหม่ ภูเก็ต โคราชนะคะ ไปจนถึงกาญจนบุรี และก็นครปฐมเลยนะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ เราก็มีช่องทางออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ของที่นอนปีนังนะคะ Shopee Lazada นะคะ inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะ ว่ามีที่นอนแบบไหนบ้าง ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยตอบลูกค้าอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมวยต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว แล้วพบกับหมวยใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย